ปัดบ่ได้ลงคลิป
อ่าคลิปบ่มาเด้ตอนก็เออคลิปบ่มาเด้
โอ้คลิปมา
ห้องสุดท้ายเห็นบ่
เออ
ก่อนก่อนมือจะออกอ่ะแปดสองเจ็ดทีนี้แม่แม่เขาถูกอยู่เด้
เออ อืม โอ้ดี
เออ
อ่าแม่เขาถูกเลขสามตัวเด้แปดสองเจ็ดเด้
ว้า
ปาด
เออเออ
แม่
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี
แอดมิน
แอด
แอดมินครับ
อ่างวดที่แล้วฟันคิวเรียกพอเจ็ดสองแต่เพิ่งจุดเลขทูปพร้อมบ่
โอ้ยเป็นตนาเสียดาย
เนาะ
อืม
อืมเขาบอกไปแล้วมาฝันว่างูมาเกี่ยวขาสองข้าง
อืม
ครับ
แต่เขาเอาบ่เป็น
เอาว่าเป็น
เออตีบ่เป็น
ว่าไปเกี่ยวข้างล่างโพดเนาะ
เอา <laughs> งูงูมันเกี่ยวอยู่ข้างนี่สลัดออกว่ามันเป็นงูน้อยมันบ่สลัดออกสองตัว
เออ เฮียโลเออเออเพิ่นว่าเราเฮียโลเทตีนเนาะ
มันบ่
โอ
ทนปุกปักปุก้ปักลงสองตัว
เออ
บาดนี้ทางนี้มันก็เกี่ยวลุ่มอุ้มอุ้มเป็นงูใหญ่มันบ่
เออเออ
อ่า
<laughs> ทางนี้งูใหญ่
สลัดมันบ่ออกทางนี่
เออ
อืม
เออ
อันมันเป็นงูใหญ่อยู่ข้าง
บัดนี้ตัวกันไปตีอหยังแล้วงูกับเจ็ดมันบ่ล่ะ
เอองูเจ็ด
เออ
ขอหยัง
อืม
ได้หยังตีเป็นหยังละพอกับว่า
เออ
เอาเจ็ดแน่นอนกับว่าสิบ่
เออ
เจ็ดมาแต่ว่าหาใส่เอาเด้อวางนี่
อืม เออปัดเอา
เพิ่นก็ไปนับนิ้วตีน
ปัดเอาตีนได้เท้าบัดนี้
เป็นเจ็ดหา
เรื่องของเรื่อง
ที่จริงเพิ่นมาบอกอยู่หลายงวดแล้ว
เออ
อืมอ่ะแม่น
แม่นบ่ สี่ห้างวดแล้วเพิ่นมาบอกอยู่นี่
อืมอืม
อืม
แต่ว่าเจ้าของเอาบ่เป็นภูมิเพิ่นบอกอยู่
เอาบ่เป็นเนาะ
โอ
อืม้
เออที่เอ่อ
มะ มะ
เจ้าที่
อืม
อยู่นี่นะ
อ่าปูเพิ่นก็ให้คักอยู่
เพิ่นอ่าปู่ย่าเพิ่นก็ให้อยู่เพิ่นมาในความฝันนั่นละ
เออ
เออทีนี้เฮาบ่เป็น
อ๋อ
ไอ้งวดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหันก็ให้แม่นบ่
เออ
ก็เอาบ่เป็น
เออเอาบัดนี้เว่าถึงงวดนี้บัดนี้ฝันว่าจังไดคือว่าฝันต่องวดแล้ว
เออ บาดนี้ เอองวดงวดบางนึงนี่ว่างูมันมาเกี่ยวขาแม่นบ่ล่ะ
อืม
เอองูเกี่ยวขาสลัดออกมันงูกับมันก็เจ็ดกับมันก็เกี่ยวขาอยู่สองตัวทางพี่น้องสลัดออกเนาะ
อืมอืม
เออเฮาเอาบ่เป็นมันก็ออกเจ็ดสองบ่
เอา ที่ว่าพ่อถูกสามตัวนี่คือตัวไหนครับพ่อ
ทีนี้ ทีนี้ อ่าเดี๋ยวพูดถึงเรื่องอ่างวดก่อนก่อน
ครับผม
งวดก่อนที่มันออกเจ็ดสองอ่ะ
อ่า
หลังจากที่ให้
เออ
ให้ไปแล้วอ่ะแอดมินไปแล้วอ่ะก็มาจุดธูปขอก่อนหวยจะออกอ่ะ
เออ
ครับผม
อืม
แล้วเอ่อพระภูมิก็ให้มาแปดสองเจ็ด
โอ้ปัดบ่ได้ลงคลิป
อ่าคลิปบ่มาเด้ตอนก็เออคลิปบ่มาเด้
โอ้คลิปมา
ห้องสุดท้ายเห็นบ่
เออ
ก่อนก่อนมือจะออกอ่ะ
โอ
เออ
ขอพ้ระภูมิก็ให้แปดสองเจ็ดทีนี้แม่แม่เขาถูกอยู่เด้
อืม โอ้ดี
เออ
อ่าแม่เขาถูกเลขสามตัวเด้แปดสองเจ็ดเด้
ว้าถูก เออเออ
ปาด
แม่นางถือ
แมน
อืม
แล้วเออเอาซ่อมร้ถยนต์แล้วก็ถือเด้
โอ
ถึกหลายบ่พ่อ
อ้าวคนก็สิบ่ได้พูดละหลายหมื่นอยู่บ่
โอ
โอ้โต
อืมสาม้ตัวโตดเนาะ
เออร้อยคูณร้อยก็
อืม
ลองเบิ่งแล้วเนาะ
อ่าแล้วก็เลขสองตัวก็บ่แม่นได้ สองหมื่นบ่เลขสองตัว
ว้าตัว
เออเลขสามตัวบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้ผู้ละเท่าใดบ่
อืม
อันน่ะแต่ว่าผู้บอกเนี่ย
เออ
บ่ซื้อมันก็เลยบ่ซื้อ
<laughs> เออ
ปานนี้งวดนี้หลังจากที่เลขออกแล้ว
เออ
ครับผม
ค่ะ
ก็มานอนฝัน
ฝันตองวดแล้วบ่ เออ
ฝันโดนละละ
อืมอืม
ต่อต่องวดเลย
ตองวดเลย
อืม
เออ
อืมนี่ล่ะมันแม่น
ฝันว่า
อืม
มีคนเอากล้วยมาให้
อืม
สองหวี
กล้วยสองหวี
แมนเอากล้วยมาให้สองหวีแต่ว่าเอามาคนละเถือ หวีหวีแรกอ่ะบอกว่า ซื้อ เอ่อราคาร้อยหกบาทหรือร้อยเจ็ดบาทนี่ละ
โอ้หวีแรกนั่น
ร้อยหกบาท
อืม
ซื้อกล้วยหวีหนึ่งร้อยหกบาท
อืม
ร้อยเจ็ดบาท
อ่าบาท คือคนเอามานะเขาบอกว่าร้อยหกบาท
เออครับ
ร้อย
อืม
นี่ร้อยเจ็ดบาทแล้วมัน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 คุ้มเครืออยู่เด้
หกบาท
เออ
เออทีนี้ เอาหวีที่สองมา ว่าไหนก็หวีที่สองมันงามกว่าหวีแรกเด้
อืม
มันว่าตัวนี้มันเจ็บราคามันสิสูงกว่าตัวนี้
อืม
วางสิแต่ว่าบ่บอกตัวเลขนะ
เออ
นั่นละ ที่นี่หลังจากที่ฝันแล้วนี่ก็ มาขอจุด จุดธูปขออยู่พระภูมิทั้งหนานี่
โอ
ครับ
้
เพิ่นอ่าได้ได้สามโต
เออ อืม
ได้ เลขเพิ่นบอกมานี่คือสองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่ง
แมน
ตัวใดก็ค่ะ
สองเก้าหนึ่ง
เลขทูบบ่ค่ะ
แมนแมน แต่ว่าฟันธงไปเลยคิดว่าหนาจะมีเก้า
อืม
เก้ามาแต่สิเป็นเก้าหนึ่งหรือเก้าสอง
อืม เลข เลขทูบนี่
หรือ
สองเก้าหนึ่ง
แมน สองเก้าหนึ่ง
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 เออทายไว้อยู่
อืม
สองเก้าหนึ่ง
อืม อืม
แมน
อืม
แต่ว่าราคากล้วยนั่นคือ อันร้อยหกบาทถึงร้อยเจ็ดบาทนี่แหละมัน
เออเออ
มันฟังบ่ชัดปานใดก็
อ๋อ
แต่ว่า
เลยมาขอจุดธูปขอเพิ่นยามมื้อเช้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะ
คันไปได้อ่า เออวันพระ
อืม
จุดธูปขอ ก็เลยก็เลยได้ สองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่ง
อืมลองเสี่ยงเบิ่งเด้อเสี่ยงดวงเบิ่งฮะ
อ่ะอันนี้เป็น อันนี้เป็นเลขทูบเนาะ
เอาไปเสี่ยงเบิ่งเพื่อฝัน
แม่นแม่น
อืม
ดี
คือเพิ่นพยายามบอกมาหลายงวดแล้วแต่ว่าเจ้าของเอาบ่เป็นซื่อๆ
อืม อืม
กะงวดนี้กะอะกะกะกะบ่แน่
อืม
เนาะ
อืมอืม
ลองลองเสี่ยงโชคเบิ่ง
วิ่งตัวใดค่ะ
วิ่งเก้าเด้อ
มีเก้า
วิ่งเก้าวิ่งห้วย มันแม่นบ่หนึ่งก็มีอยู่เด้ มันมัน ฮะ เออนั่นล่ะ
เก้า
ฝันเห็นกล้วยเนาะ
อืมฝันเห็นกล้วยดิเอากล้วยมาให้สองหวีต่างหากดิ
เออฝันเห็นกล้วยกล้วย เออมาเทละหวีเด้
เออ
มาเทละหวี
อืมแต่
เออเมื่อมันจะเป็นเก้าหนึ่งถึงเก้าสองหมอยังไง
บอกคนละราคา
เก้าสองได้บ่กล้วยสอง
โอ้ยเก้าหนึ่งเก้าสองเนาะ
อ่า เออแต่ว่า
อืม
ฮะ
เก้าสองเก้าหนึ่งนี่แหละ
เออ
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 มาตรงกันแท้บัดนี้
อืมนั่นแหละแต่ว่าราคากล้วยนี่ที่มันหนึ่งศูนย์หก
อ่าเอา
หนึ่งศูนย์เจ็ดมันคุ้มเครือ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
อืม
คุ้มเครือ
เออเออ
เอาหัวขึ้นก็เป็นหนึ่งศูนย์เก้า
เออเอาเก้านั่นละตี
ก็มีเออก็มีเก้าหนึ่งคือเก้า
จังได้กับกล้วยมีกล้วย
อืมอืมมีกล้วย
เออกับกล้วยกับเก้าเนาะ
เออเออ
เอามาดิอันนี้ตาลองตีมึงดู
เออก็บ่ตีไทยอื่นแล้วก็ตีไทยเก้าหนึ่งเก้าสองนี่แหล้วเนาะ
บ่ ตีเก้าบ่ เออเอาเอา
บ่อนเตะเขาโกเจ้าของนี่นี่
ให้พ่อตีครับผม <laughs> เหมือน
จักแล้ว ฮะ
เออ
คราวก่อนให้พ่อตีอะไรงวดนี้
เออ
เออพ่อจะตีเป็นตัวไหนครับ
ไอ้เลขไอ้
ตีก็ตีเก้า
เก้า
เออเก้าน่าจะเป็น เก้าหนึ่งเก้าสองอะไรประมาณนี้ละ
เออ
มีมีมีหนึ่งมีเก้ามีสองอ่ะ
มีหนึ่งมีเก้ามีสอง
เออ
ก็พอดีตัวเลขถูกมีเบิดเลย
อืมแมน มีหมดเลยกล้วยก็
เออ
พ่อเว้ามา
มีแม่เนาะกล้วยก็เข้ากันพอดี
อ่า แม่นทำบ่แม่นอัน เก้าหน่วยว่าบ่แม่นกล้วยเน่าเด้
เออ เออ
<laughs>
แต่มันกล้วยมันดีๆอยู่เนาะหวีหนึ่งเด้
ปีหนึ่งมาก่อน
เออ
เห็นบ่ล่ะ
เออ
แล้วบอกว่า
หนึ่งมากก่อน
เออราคาซ้ำนี่ละ
อืมอืม
ว่า ร้อยหกบาทนี่ร้อยเจ็ดบาทหรือผมกัน
อืม
มันพ่อนี่อยู่
เออเออมันมันเขาคุ้ม
คุ้มเครืออยู่เออ
คุ้มเครืออยู่
ครับ
อืมเขาก็เอาทั้งสองกันละ
นั่นล่ะ
อืม ร้อยถึงร้อยเจ็ดบาทร้อยหกบาท
หนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่ที่
เออ
แท่งเข้าไป
เออกันหนึ่งเก้าสองบ่แบบนี้
อ่าแมน
เออเลขทูปเฮา
บ่สองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่งเอออันเดียวกันนั้นหนึ่งเก้าสองสองเก้าหนึ่ง
ครับ <laughs> เก้าหนึ่งเก้าสอง
<laughs> เออ
เอา
เออ
แต่บัดนี้บัดที่เพิ่นฝันอยู่หันในบัดนี้
เออ
บัดนี้เพิ่นตอกกล้วย ก็แพงแท้
ฮะ
เก้าเก้าหนึ่งบ่ได้เก้าสิบเอ็ดบ่ได้บอกว่าสั่น
โอ้
โอ้ต่อราคากล้วย
อืม
อ่าเพิ่นฝันแต่เพิ่นบ่ได้บอกบ่บอกสู่เพิ่นฟัง
ผมฝันแต่ว่าได้นั่นได้ยิน
เออ
เพิ่นนอนอยู่เพิ่นไปตอกกล้วยเอาก็แพงแท้สั่น
นอนทั้งข้าง เขาจะบอกเจ้าบอกเลขยังข่อย
โอ้
จักแล้ว <laughs> ว่าได้ยินนั่น
เก้าสิบเอ็ดบาทบ่ได้บอกว่าสั่น
โอ้
อืมละเมอ
แม่ได้ยินว่าต่อราคากล้วยกัน
เพิ่นก็ขึ้นมาน่ะตอกกล้วยเขาว่ากล้วยแพง
อืม
เออ
อืม ต่อเท่าใดบัดนี้พ่อ
ก็เลย ก็เลยมาอันเดียวกับเลขถูกเลยว่ะ
อืม
เจ็ดหนึ่งเหรอครับ ต่อ
เก้า
ซื้อไว้
หนึ่งเจ็ด
หนึ่ง
หลายแล้วเก้าหนึ่งเก้าสอง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
อืม
รอบก่อนก็ฝันไว้เตะเมียก็ได้เตะ
หารอซื้อไว้หลายแล้ว
เออ บัดนี้ฝันว่างวดนี้เมียได้ยินว่าต่อราคากล้วยกัน
อ่า
แม่น
ตัวไหนก็
เก้าหนึ่งเก้าสิบ
เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่ง
เอ็ดบ่ได้เก้าสิบเอ็ดบาทบ่ได้บ่วะ
อืม
โอ
รถเก้าหนึ่งเก้าสองเก้ามาน่ะเอา
้ ละเมอเหรอครับ
ถ้าอยากได้ตังก็วิ่ง
ละเมอเรา
โอ
เก้านะ
ละเมอละเมอต่อกล้วย
้
โอ
เขา
้
เก้าสิบเอ็ด
มันใจคือเก้า
ครับ
เออ
แต่บ่เคยบ่บอกสุรฟัง
อื
เออ
ม
ไอ้ว่าจะบอกเลยอีหยังเก้าหนึ่งขึ้นเนาะ
ถึงแล้วก็มาแบ่งมาปั่นเนี่ยล่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อเพชรนะครับ
แม่น
เอฟ ซี ครับผม
ปั่น
ในงวดที่แล้วนะครับ
แบบนี้
สามตัวโต๊ดนะครับผมจุดธูปนะครับ งวดนี้จุดต่องวดเลยนะครับผมได้สองเก้าหนึ่งถ้ากลับหัวก็เป็นสองหกหนึ่ง นะครับก็แล้วแต่ดุลพินิจของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ว่าจะชอบตัวไหนนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางของพ่อเพชรนะครับผมแฟนของแม่นางนะครับ เอฟ ซี ครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ